สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับวันนี้เรามากันที่เส้นกาญจนาใช่ไหมเนาะน่าจะใช่แหละแต่ที่สำคัญต้องบอกเลยวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ น้าแมนอยากจะได้รถใหม่นะฮะก็เลย เป็นครั้งแรกเลยกว่าที่จะเรียกว่ามาซื้อรถแต่ต้องหารถที่เราไว้ใจได้เพราะวันนี้ผมจะซื้อรถมือสองนะจ๊ะแน่มือสองไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะดีมันอยู่ที่คนคัดว่าคัดยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้เรามากันที่300 garage และแน่นอนที่สุดเราต้องมาหาน้องแชมป์น้องแชมป์
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่แมนด้วยสวัสดีแฟนคลับไทยเรสซิ่งด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีจุดประเด็นอันดับแรกก่อนเลยเดี๋ยวขอถามหน่อย
ครับ
แชมป์300เรารู้จักกันมานานนะ
ผมว่าต้องมี10กว่าปีอ่ะพี่ ตั้งแต่ยังเรียนมหาลัยอยู่เลยอ่ะ <laughs> ปี4
เดี๋ยว300 garage นี่คืออย่าบอกนะว่าแชมป์ขับรถ300
จริงๆแล้วหลายๆคนก็ชอบพูดผมว่ามึงลงทุน300มาเนี่ยเลยได้มาขนาดนี้
เฮ้ยแต่จริงๆนะลงทุนกับพี่ได้300ได้หลายล้านเลยเนอะ
<laughs> ยังไม่หมดยังไม่จบเลยเนี่ยตั้งแต่คอนเทนต์จะมายังไม่จบเลยเนี่ย
ไม่จริงๆแล้วคือ300คือขับรถความเร็ว300หรือว่ายังไง
ไม่ใช่พี่มันเป็นอย่างนี้พี่เป็นคะแนนเต็มโบลิ่งคือผมเองอ่ะเคยเป็นนักกีฬาโบลิ่งทีมชาติพี่
เฮ้ย
แล้วคะแนนเต็มของโบลิ่งก็คือ300แต้ม
อ่า
ในหนึ่งเกมนะพี่เราก็เลยเวลาที่มันเขียนใน
อ่าฮะ
login page อะไรเงี้ยเราก็เลยใช้ชื่อแชมป์300ติดมาจากกีฬาโบลิ่งพี่
อ๋อ
แล้วก็เลย login ตามเพจเช่น Racing Web
อ่า
สยามสปีดไทยเซคันด์แฮนด์อะไรสมัยก่อนเนี่ยพอพูดนี่พูดเว็บได้รู้อายุเลยว่าเท่าไหร่ตอนเนี้ยคือเมื่อ10ปีที่แล้ว
อ่า อืม
10กว่าปีที่แล้วก็เลยใช้ login แชมป์300มาตลอดครับ
อ๋อเลยเป็นที่มาเพราะฉะนั้นวันนี้
ใช่ครับ
ผมก็เพิ่งรู้นะว่าจริงๆแล้วไม่เคยถามนะแค่เรารู้สึกว่า300
ครับ
garage แม่ตัวเลข300มันต้องขับรถ300หรือ300กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าต้องเป็น
ดูหนังเรื่อง300
ดูหนังเรื่อง3เอ้ยไม่ใช่ก็ต้องบอกว่า เขาเรียกไงล่ะมีอะไรกับ300แน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้รู้แล้วว่าก็คือเล่นโบว์ลิ่งกัน
ครับ ครับ
และแน่นอนที่สุดวันนี้พี่มีความประสงค์ว่าอยากได้รถใหม่สักคันหนึ่ง
ครับ
สไตล์พี่คือต้องอะไรดีอะ
จริงๆแล้วมันต้องถามพี่แมนก่อนอย่างหนึ่งครับเวลาที่คนจะซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยหรือจะซื้อรถยนต์หนึ่งคันเนี่ย
อ่า
ผมจะแนะนำลูกค้าแบบนี้ครับว่าคุณต้องเตรียมก่อนอย่างแรกคือรถที่คุณอยากได้เลย
อ่า
สัก3 4 5 รุ่น
อ่าฮะ
แล้วก็มา weight ในส่วนที่2คือเรื่องราคา budget ที่คุณเตรียมไว้
อือฮึ อือฮึ
และส่วนที่3คือความจำเป็นในชีวิตคุณ ว่าคุณซื้อรถมือสองคันนั้นไปอ่ะจะมีความจำเป็นกับคุณไหมเช่น
อ่า จะใช้อะไรใช่ไหม
บางคนซื้อเฮ้ยกูอยากได้รถสปอร์ตอ่ะแต่ชีวิตจริงอ่ะต้องทำงานขนของ ถ้าคุณซื้อรถพวกนี้ไปก็จะเกิดภาระ
อืม
แต่ถ้าชีวิตของคุณแล้วมองว่าผมมีรถตู้แล้วผมมีรถเก๋งแล้วรถคันนี้ผมมี
อืม
budget 2 ล้านอยากได้รถสปอร์ตคราวนี้เรามาเลือกกันแล้วว่ารถรุ่นนั้นจะเป็นรุ่นอะไรเช่นในงบ 2 ล้านมีรุ่นอะไรก็แตกมา
อือฮึ
4-5 รุ่นแล้วก็เลือกรุ่นที่เราชอบที่สุด
อืม อืม
ผมจะแนะนำลูกค้าว่าซื้อรถที่เขาชอบที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมพี่
อือฮึ
รถมือสองมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันมีโอกาสที่จะพัง
อ่า
แล้วก็ต้องทำนุบำรุงหรือบำรุงรักษา service มันตลอด
อ่าฮะ
ผมต้องบอกแบบนี้ว่าต่อให้วันนี้เราเสียบคอมพิวเตอร์ที่มันเป็นตัวอ่านโค้ดรถเนี่ย
อ่า
เข้าไปเป็น ECU เป็นเช็คทั้งหมดเลยว่ารถคันนี้มันมีอะไรเสียบ้างอะไรบ้าง
อ่า
แต่มันไม่สามารถตอบเราได้ว่าไอ้คันนี้อีก3วัน5วัน7วันมันจะพัง
อ่าฮะเพราะว่าอิเล็กทรอนิกส์มันตอบได้แต่
มัน
mechanic ในส่วนของที่เป็นฮาร์ดแวร์
ครับ
ในเรื่องของชิ้นส่วนอะไหล่
ครับ
เราไม่รู้
เอาไม่รู้มันก็เหมือนกับการที่เราซื้อไปเหมือนเสี่ยงโชคครับพี่
อืม
ผมก็จะบอกลูกค้าตลอดว่ามันจะเป็นความทุกข์ต่อเมื่อวันที่เราไม่ได้เตรียมใจว่าต้อง service
อ๋อเออ
แต่ถ้าคุณเตรียมใจที่จะ service แล้วคุณชอบรถคันนั้นจริงๆอ่ะต่อให้มันพังต่อให้มันไม่ดียังไงอ่ะ คนก็ชอบเหมือนยกตัวอย่างเหมือน X7 สมัยก่อนนะพี่กินน้ำมันเสียงดังขับแล้วก็ขับยากพังง่าย
อืม อ่า อ่า
แต่คนก็อยากจะมีถวิลหาเพราะมันเป็นรถในความฝัน
ถูกต้อง
ต่อให้มันพังก็ยังมีความสุขเมื่อที่ทำมันเสร็จแล้วได้ขับ
อือฮึเพราะฉะนั้นนั่นก็คือเรื่องของการตอบโจทย์ว่าคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยคุณจะเอาไปทำอะไร
ครับ
อ่ะแน่นอนมีรถ4ประตูมีรถตู้อ่ะอยากได้เสริมคือ2ประตูสปอร์ตเปิดประทุนก็ว่ากันไป
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อยู่ที่ budget และแน่นอนที่สุดสิ่งหนึ่งที่พี่มีปัญหากันเรื่องรถมือสอง ในความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราซื้อมันจะจุกจิกดูยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แชมป์มีเทคนิคง่ายๆไหม
คือผมจะมีเทคนิคแบบนี้พี่เวลาเลือกซื้อรถยนต์มือสองเนี่ย ผมจะเลือกแบบนี้เป็นหลักพี่เลือกที่ body รถเป็นหลัก
อ่า
ผมต้องพูดแบบนี้ว่ารถเนี่ยต่อให้มันแย่แค่ไหน
อืม
สามารถที่จะเปลี่ยนสมมติว่าเครื่องพังเปลี่ยนเครื่องได้สามารถชุดกล่องไฟพังเปลี่ยนกล่องได้ แต่รถถ้ารถ body มันชนอย่างเงี้ยพี่ หรือคว่ำจนโครงสร้างมันเละเลยอ่ะ
อืม
ต่อให้ผมมั่นใจว่าขึ้นจิกหรือขึ้นอะไรก็ไม่ 100% มันก็ไม่ได้ในส่วนความเป็น
อืม
100% ของรถ
อืม
แล้วก็ ในความรู้สึกของเราอ่ะมันก็ไม่ 100% ผมก็เลยแนะนำว่าซื้อรถให้ดูรถโครงสร้างรถเป็นหลัก
อืม
หนึ่งถ้ารถสภาพดี body สวย ผมจะแนะนำแบบนี้อย่าง body อย่างเงี้ยครับอย่างพวกช่องไฟต่างๆเนี่ย
อ่า
ไม่ได้แบบว่าข้างนี้กว้างกว่าข้างนู้นแคบกว่า
อืม
อย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่ารถคันนี้ต้องอาจเกิดอะไรมาบ้างประตูลอยมีแกะไหมฝาโปร่งมีแกะไหมเม็ดอาร์คต่างๆเปลี่ยนไหม
อ่าอ่า อืม
ถ้าทั้งหมดเนี่ยไม่เคยมีการแกะไม่ประตูไม่เคยมีการไขฝาโปร่งไม่เคยมีการแกะแสดงว่ารถคันนี้ body ไม่มีการชน
อืม
ใช่ไหมพี่เพราะไม่มีการชนเนี่ยแล้วเราก็ดูในส่วนของสภาพของตัวรถโดยรวมว่าโอเคไหม
อืม อืม
ถ้ารถมันสภาพมันโอเคและความเป็นจริงของตัวสภาพรถเนี่ยกับเลขไมล์มันอยู่ใกล้เคียงกัน
อืม
ให้เลือกซื้ออันนั้นแหละครับแล้วก็หาเลือกซื้อที่เขาการันตีคุณได้เขาซ่อมคุณได้
อืม ส่วนใหญ่อย่างของแชมป์เองเนี่ย warranty ยังไง
คือผมต้องบอกแบบนี้ว่าผมเป็นเต็นท์รถแรกๆที่มี warranty นะพี่
อ๋อจริงเหรอ
สมัยก่อนเนี่ยผม warranty 6 เดือน
อ่า
โดยการ warranty ตัวเองเมื่อประมาณสัก10
อ่าฮะ
ปีที่แล้วตอนที่เจอพี่แมนอ่ะเมื่อประมาณ9
อ่าอ่า
ปี 10 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเราก็คือ warranty ตัวเองโดยการที่เราก็เหมือนตรวจเช็คเข้าเอาเครื่องเสียบเช็คแล้วก็ส่งเข้าศูนย์มามันก็มีอุบัติเหตุในงานเราก็รับผิดชอบดูแลลูกค้าไปแต่ณปัจจุบันเนี่ยวงการรถยนต์มือสองมันมีบริษัทกลางที่เข้ามาดูแลรถและ
อืม อืม อืม
ดูแลรถลูกค้าอันนี้มันก็เป็นความสบายใจทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาทางโชว์รูม300 Garage ก็เลือก warranty รถลูกค้าเนี่ย ขั้นต่ำเลยคือ1 ปีหรือ
อ่ะ
10,000 กิโล
โอ้โห
เรามีให้เลือกเช่นรถคันไหนที่เป็นรถศูนย์สามารถที่จะได้เป็น warranty เข้าศูนย์เลยทั่วประเทศไทย
อ๋อ
พังที่ไหนก็ไปซ่อมที่นู่น
อ่าฮะ
มันก็จะมีในส่วนของดูแล200 กว่าจุด300 กว่าจุดตามเงื่อนไขของบริษัทเป็นบริษัทกลางที่ผมเลือกทำแบบนี้เพราะว่า
อ่า อ่าฮะ
วันเนี้ยสมัยก่อนมันมีปัญหาผมเปิด warranty เองลูกค้าโทรมาเที่ยงคืนผมไม่รับก็ด่าผมแล้วว่าไม่ดูแลลูกค้า
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ณวันนี้เรามี warranty กลางเขาดูแลพี่24ชั่วโมงเลย วันนี้รถยนต์มือสองไม่ใช่แค่โชว์รูมผมที่เดียวนะ
อ๋อ อ่า
ณปัจจุบันมีโชว์รูมหลายๆที่ที่มีคุณภาพก็ซื้อ warranty กลางเหมือนกันที่ให้ลูกค้า
อ่าฮะ เพราะงั้นอุ่นใจได้ละ
อุ่นใจได้แล้ว แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งพี่ที่พี่กลัวว่าถ้าพี่จะตรวจเช็คได้ยังไง
อันดับ อ่า
บริษัท warranty เขาตรวจเช็คแทนพี่แล้วเพราะเขาต้องรับความเสี่ยงแทนพี่
อ่าฮะ
ก่อนออกรถที่จะออกหนึ่งคันเนี่ยเขาก็เอาทีมงานมาตรวจสอบแล้ว
อ๋อ
ครับ
อันนี้อัน step สองเลย
ใช่ครับ
step สองคือส่วนกลางที่จะต้องมาดูแล
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้อีกมีอีกไหม
มีพี่การที่เราจะเลือกซื้อรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ว่าสมัยก่อนเนี่ยอันนี้ผมขอเป็นการพูดย้อนกลับไปแล้วกันว่าสมัยก่อนคนบอกซื้อรถเต็นท์อ่ะย้อมแมว
อ่า
นู่นนี่นั่นผมต้องบอกแบบว่า
จมน้ำมั่ง
เดี๋ยวนี้เต็นท์รถอ่ะมีใบค้าของเก่าเอ่ยมีสถานที่ตั้งเอ่ยมีสมาคมเอ่ยมีทุกอย่างเลยเพื่อทำให้ทุกคนสบายใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะหนีไปไหนแล้วก็มีในส่วนของการสคบคุ้มครองผู้บริโภคด้วยมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วเดี๋ยวนี้เต็นท์รถอ่ะเขา
อืม
up มาหมดอัปเกรดกันขึ้นมาหมดแล้ว
อืม
แล้วก็ขายรถกันแบบอย่างผมเองเนี่ยผมขายรถเนี่ยผมมีการันตีของโชว์รูมผมรถทุกคันที่ซื้อผมอ่ะถ้าสมมติตรวจพบว่ามีการชนหนักโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายผมซื้อคืนเต็มพี่แถมเงินให้อีก
อืม
200,000
โอ้โห
คือเราเพื่อความสบายใจให้กับลูกค้า
อ่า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 
เราเช็ครถมาแล้วส่วนหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าสบายใจเวลาเดี๋ยวนี้มันเกิดการซื้อแบบออนไลน์พี่สามารถซื้อได้เลยโดยการที่สบายใจจากการ
อ่า อ่า
warranty
เพราะฉะนั้นนั้น
เลือกซื้อ
นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมผมมาที่นี่หนึ่ง ในใจคือถ้าผมจะซื้อรถมือสองตอนนี้นะ
ครับ
อย่างน้อยกูด่ามันได้แน่นอน
<laughs> ด่าได้แน่นอนออกสื่อด้วย
<laughs> กูด่าได้แน่นอนเพราะหนึ่งรู้จักกันมานานสองคือเราต้องหาคนที่เรารู้สึกมั่นใจหน่อย
ครับ ครับ
เพราะไปจะเป็นแบบเฮ้ยเดี๋ยวขอซื้ออยากได้มือสองสักคันไว้ แต่คนก็ถามว่าเอ้ยซื้อมือสองราคามันตกมากไหมยังไงเราจะคุ้มไหมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ถูกป่ะ
ผมต้องบอกพี่แบบนี้ว่าข้อดีของรถมือสองคืออะไรรู้ไหมพี่ อย่างถ้ารถบางรุ่นเอาอย่างนี้อย่าง e-coupe อย่างเงี้ยพี่รถใหม่4
อ่า
ล้านกว่า
อ่า
อย่างเงี้ยคันนึงล้านสี่ล้านสี่กว่า
ฮะ 1.4 ล้านเหรอ
ใช่พี่ล้านสี่กว่า ล้านสี่กว่าไม่พอนะคันนี้ปี15 facelift แล้วด้วย
อ่า
พี่กลับไปย้อนดูนะที่ปี11 12อ่ะล้านบวกลบ
อันนี้
facelift แล้วตัวใหม่
ตัวนี้เหลือ
ล้านสี่ล้าน39 เองด้วยคันนี้
เออ จริงเหรอ
ล้าน 39เองผมก็เลยจะบอกว่าพี่ใช้อีก5 ปี เอา10 ปีเลย
อ่า
ใช้10 ปีขายได้800,000พี่รับได้ไหม
อุ้ยคุ้ม
เท่ากับพี่เฉลี่ย10 ปีเท่ากับพี่เช่าใช้ปีละ50,000เอง
เออ
แต่ถ้าวันนี้พี่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงไม่ใช่บอกว่าไม่ดีนะรถใหม่ป้ายแดงโอกาสขาดทุนอ่ะค่อนข้างเยอะรถพวกนี้สมมติซื้อ4
อ่า
ล้านใช้10 ปีอาจจะเหลือ2 ล้าน
อ่า
หายไปครึ่งหนึ่ง
แน่นอน
อันเนี้ยถามว่าหายเยอะไหมก็เฉลี่ยก็ครึ่งหนึ่งนะแต่มันรับได้ในการที่เฉลี่ยเป็นปีแล้วมันดูน้อย
อ่ะฮะ
ครับแต่จะไปหนักเรื่องอาจจะเริ่มมีการ maintenance service แต่ก็ไม่ได้แพงแล้วเดี๋ยวนี้อู่นอกก็เยอะมาก
แล้วอย่างของพี่ตอนนี้ควรซื้ออะไรดีอ่ะอยากได้สักคัน
คืออย่างนี้ ผมถามพี่แมนก่อนว่าพี่แมนอยากซื้อเป็นการลงทุนหรือซื้อใช้
เฮ้ยมีการลงทุนด้วยเหรอคือยังไง
ใช่ ลงทุนอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างอย่าง
อ่า
MIS Figaro อย่างเงี้ย Figaro ก็ได้ยกตัวอย่าง Figaro ย้อนกลับไปเมื่อมาสัก10 ปีที่แล้วช่วงที่ผมเจอพี่แมนอ่ะ
อ่า
500,000
500,000ตอนนี้ 600,000ฮะเท่าไหร่นะ
1.5 ล้าน 1.5 ล้าน 1.5 ล้านครับ
1.5 ล้านแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ชี้
1.5 ล้าน
1.5 ล้านแล้วเหรอ
ขึ้น2 เท่า
โอ้โห อ๋อมันก็เป็นการลงทุนจริงๆนะ
มันไม่ ใช่พี่มันคือเราต้องเลือกรถที่มันเขาเรียกนะ demand supply และความต้องการของรถอ่ะมันสูงมากกว่าปริมาณของรถ
อ่า อ่าฮะ
อย่างเช่น Skyline พี่ผมขาย R34 ไป
อืม
ขายไปละประมาณ 3-4 ล้านนะครับ
อืม
รถคันนั้นวันเนี้ย10 กว่าล้าน
10 ล้าน
ใช่ครับ ตอนนั้นขายช่วงโควิดด้วยนะช่วงโควิดด้วยตอนนั้นต้องเอาเงินมาหมุนโชว์รูมขายทิ้ง
อ่า <laughs>
ไม่รู้หรอกกูจะเป็นไงกูขายทิ้งเลย
เอ๊ะอย่างนี้แสดงว่าพี่ต้องปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ในการซื้อรถแล้วใช่ไหมถ้าอย่างนั้น
ครับ แล้วถ้าเป็นรถซุปเปอร์คาร์พี่ชี้มาตรงตัวเลยรถซุปเปอร์คาร์ผมต้องบอกแบบนี้พี่ปอร์เช่ ตอนออกใหม่ คันนี้อยู่ประมาณสัก5 ล้าน
อ่าฮะ
วันนี้ก็5 ล้านกว่า
ฮะ
5 ล้านกว่ามือสอง
อ๋อเพราะรถไม่มีแล้ว
รถไม่มีพี่วันนี้พี่ไป config ที่ AS รอ2 ปี
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ชิปมันขาดตลาดทั่วโลกไม่ใช่ว่ารถมันมีให้ขายรถใหม่ป้ายแดงมันไม่มีแล้วรถใหม่ป้ายแดงก็ราคาขึ้นเพราะว่ามันจะมีการเหมือน
อ่าฮะ อือฮึ
resale เลยพี่เหมือนรองเท้าเหมือนเสื้อผ้าที่มัน
อ่า
resale เลย
แม้กระทั่งหมวกกันน็อกเองก็มี
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้อย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดพี่ซื้อตอนนี้ไม่แน่
ครับ
เราก็ไม่รู้ราคาอาจจะขึ้นหรือลง
ครับ ใช่ครับแต่ข้อดีของปอร์เช่คือราคาแข็งพี่
เพราะฉะนั้น แข็ง
อย่าง 981 ฮานุนะครับ
อ่าฮะคัน
3 ล้านปลาย3ล้านปลายมา4 ปีแล้ว
ฮะ
3-4 ปีแล้ว
จริงเหรอ
แล้วก็ไม่ได้ลงกว่านี้แล้วก็ตอนนั้นรถใหม่ก็4ล้านปลาย5ล้าน
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็อยู่3ล้านปลายคือผมต้องบอกแบบนี้อย่าง987 ปี 2011-12 เนี่ยพี่เป็น PDK ก็เกือบ3ล้านนะก็อยู่ราคานี้มานานแล้ว
อ่า อ๋อเหรอ โอ้โห
แต่มันจะมีรถ segment อีกแบบหนึ่งอย่าง 992 คันนี้พี่
อ่า โหอยากได้มากเลยอ่ะ
ผมต้องเล่าแบบนี้ 12ล้านกว่า
12 ล้าน
ป้ายแดงนะ
อือหือ
ตอนนี้มือ2 15ล้านกว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พูดกลับราคา
ป้ายแดงตอนนั้น12ล้าน 9วันนี้มือ2
อ่าฮะ
15ล้านกว่า
15 ล้านกว่า
เพราะว่ารถใหม่ป้ายแดงตอนนี้ราคาปรับขึ้น
อ่า
อย่างเช่นออปชั่นต่างๆปรับขึ้น
ใช่ config
ใช่รถมือสองมันก็เลยไปเทียบเท่ากับราคารถป้ายแดงวันนี้คุณถ้าอยากจะซื้อรถป้ายแดงมันไม่มีรถให้คุณซื้ออ่ะอันยังไงสั่ง2
อ่า
ปี3 ปีไม่มีให้ซื้อ
อ่าฮะ
ครับแต่วันนี้ถ้าคุณขับเลยราคาประมาณ15ล้านกว่า
คันนี้
ใช่ครับ
คันนี้รู้ config มา
คันนี้เขาเรียกว่า 992 Carrera S Aero Package
อ่าฮะ
Sport Design คือแน่นทุกจุดเลยพี่
แน่นทุกจุด
ใช่ครับก็เหมือนกับพี่ขับอ่ะผมก็มองว่าขับแล้วมีโอกาสกำไรพวก Cayenne เดี๋ยวนี้ Cayenne 992 Cayman Boxster ขับกำไรหมดคนที่ซื้อยุคแรกๆครับ
อ่าฮะ โอ้โห หรือผมควรลงทุนกับคันนี้ดี
ผมว่ามันดีอย่างหนึ่งพี่หนึ่งอะไรรู้ไหมฮะพี่ได้ขับรถในความฝันด้วยในรถที่แบบสมรรถนะมันดีจริงๆสอง
อันแน่ อ่า อ่าฮะ
พี่ผ่อนเสร็จแล้วอะ รวมดอกเบี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วขาดทุนเหมือนพี่เก็บเงิน
อ่า
รถพวกนี้ผมบอกว่าเหมือนเก็บเงิน ผ่อนไปแล้ววันนี้พี่ขายก็ได้เงินกลับ
อ่าฮะ
ถ้าถามเป็นว่าการไปขาดทุนเล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็เหมือนเช่าใช้วันละแสนกว่าบาทนะพวกเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่พี่ที่เขาแบบให้เช่าอ่ะวันเป็นแสนอย่างน้อยก็7-8 หมื่นอ่ะ
อ่าใช่เช่าถ่ายโฆษณา หรือว่าพี่สมมุติอะบางคนอาจจะมองเฮ้ยรถมันหาเงินได้เหรอหาได้ครับ
เออ หาได้พี่
เชื่อไหมว่ารถหาได้เหมือนกับรถรันเมืองนอกเพราะผมทำงานกองถ่ายด้วยก็คือจะมีคนมาขอเช่ารถ
ครับ
วันหนึ่งแล้วแต่รุ่น
ใช่
เคยมีแพงสุดวันละ200,000
ใช่มันก็ได้เป็นแบบรถไซส์ใหญ่เลย
รถไซส์ใหญ่
ลัมโบเฟอร์ตัวใหญ่
ถูกวันละ200,000ปล่อยเช่า
ๆครับ
แล้วพวกนี้ฝรั่งหนังมันไม่สนอยู่แล้วมันเช่าทีเช่า5 วัน
ครับมันก็ดีกว่ามันไปซื้ออะพี่ใช่ไหมครับ
5วัน เออ มันก็คิดว่าคุ้มกว่านะลงทุนแบบเช่าดีกว่า
ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้รถซุปเปอร์คาร์ซื้อง่ายด้วยพี่ซื้อง่ายหมายความว่ารถพวกนี้บุคคลธรรมดาที่มีกำลังเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ซื้อเงินสดกัน
อืม
100% นะพี่
อืม
พวกนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะพี่
จริงเหรอ
เพราะว่าสถาบันการเงินเขามองว่ารถพวกนี้ราคามันขึ้น
อืม
แล้วก็คนที่ซื้อรถพวกนี้เขาก็ดูเครดิตดูอะไรโอกาสที่จะมันเสียมันน้อยกว่ารถตลาดทั่วไปรถพวกนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มดอกเบี้ยสตาร์ท2กว่า
อืม อืม
ดอกเบี้ยถูกคือกลายเป็นว่ารถพวกนี้ดอกเบี้ยถูกแล้วก็ ซื้อง่ายขายคล่องมากกว่ารถทั่วไปอีกพี่
อืม
รถมือสองเพราะเวลาเปลี่ยนมือพี่ใช้เงินดาวน้อยคนก็เหมือนซื้อแล้วเช่าขับ
อืม
passion ในชีวิตอะไรเงี้ยพี่
อ่า จริงๆแล้วตอนนี้ที่อเมริกาเขาเรียกว่า lease ใช่ไหม
ครับ
คือเช่า พอถึงเวลาปุ๊บเอาไปเปลี่ยนเลยเขาไม่ซื้อ
ใช่ ครับ
ก็เลยถามทางเพื่อนที่เป็นฝรั่งเองบอกว่าทำไมยูไม่ซื้อเป็นของตัวเองเลยบอก มันไม่ใช่เรื่อง
ครับ
เฮ้ยงงเลยฝรั่งมันคิดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
คือรถใหม่ออกมากูเปลี่ยนเลย ไม่สน
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวนี้เมืองไทยก็มีแต่เป็นรถแต่ยังไม่ทำเป็นรถซุปเปอร์คาร์แต่เดี๋ยวนี้รถซุปเปอร์คาร์ก็เริ่มพัฒนาพี่อย่างที่บอกว่าอย่างเงี้ยคุณมาปุ๊บเครดิตดีเอาไปฟรีได้เลย
อ่า อ่า อ่า
คือออกรถ 0 บาท
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ครับที่300 garage ทำได้ ถ้าลูกค้าเครดิตดีออกรถ0 บาทได้เลยครับ
อย่างพี่เครดิตไม่ดีทำไงวะเนี่ย
โอ้โหอย่างพี่แมนซื้อสดอยู่แล้ว
<laughs> พูดอย่างเงี้ย พอจะมีสัก200ไหม
<laughs> เมื่อกี้บอกจะเอา300ไปลงทุนอยู่เลย
<laughs> ตอนนี้ขอ200กัน
ครับ
แล้วอย่างพวกรถทุกอย่างอย่างที่บอกแล้วสบายใจได้เรื่อง warranty
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงละ แล้ว
คือผมเองผมต้องบอกแบบนี้ว่า อยากให้ลูกค้าเผื่อใจในการซ่อมไปบ้าง
อ่า
ถามว่าเรามี warranty ไหมเรามีให้
อืม
แต่มันจะมีการในเผื่อใจได้ว่าเอ้ยถ้ารถมันเสียจะมีการรออะหลงรออะไรเพราะหนึ่งรถบางคันเป็นรถแบบอย่างเงี้ยรถอย่างปอร์เช่อาจจะต้องรออะไรบ้างอย่างรถที่เป็นรถแนว
อืม
MIS อย่างเงี้ยถ้ามี warranty เราก็ต้องรออะไรบ้าง
อืม
อย่างน้อยคุณก็ต้องเผื่อใจในการ service แล้วถึงแม้มันอาจจะมีการ
อืม
warranty ก็จริงพี่อันนี้คุณต้องรับในเรื่องของเรื่องระยะเวลา
อืม
มันไม่ได้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงวันนี้คุณขับไปปุ๊บ service ปุ๊บเขามีสต็อกอะไหล่เลย
อ่าใช่
ผมต้องบอกแบบนี้ครับ
ก็ต้องรอนิดนึงก็เผื่อ
แต่คุณสบายใจได้ว่า ไม่ใช่เฉพาะที่เรานะเดี๋ยวนี้มันมีหลายๆที่ที่มีมาตรฐานเช่นซื้อรถไม่ต้องกลัวชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ
อืม อืม
ซื้อรถกับเราแล้วไม่ต้องกลัวว่าหลังการขายคุณไม่ต้องกลัวว่าโทรมาแล้วเราไม่รับมี warranty กลางดูแลคุณแล้วไม่ต้องกลัวว่ารถจะต้องตรวจสอบเองไหมเพราะ
อืม อืม
warranty กลางเขารับผิดชอบในความเสี่ยงของเขาเขาต้องตรวจรถอยู่แล้ว
อ๋อเพราะฉะนั้นแต่ก็แอบเล็งๆคันนี้ไว้นะ
ครับ ครับ
SLK 55
ครับ
SLK 55
อย่างเงี้ยพี่ก็เหมือนการลงทุน
อ่ะฮะ
คันละ900,000 กว่าบาทมากี่ปีแล้วอะพี่
เดี๋ยวคันนี้เท่าไหร่นะ
900,000 กว่าบาทมันเคยลงไปถึงคันละ 7-8 แสนตอนนี้มันขึ้นมา 900,000 กว่าบาท
คันเนี้ยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อย่างเงี้ยมาแต่งเงี้ยพี่2 ล้านผมทำ
อ่าฮะ
229ราคาเนี้ย ผมว่าขับอีก10 ปีก็ไม่ต่ำ1.5 ล้าน คือรถมือสองมันมีเสน่ห์ไงพี่
อันนี้ อ่าฮะแล้วอย่างคันเนี้ย
คันนี้อยู่1.39 ล้าน
เออเว้ย
เปิดประทุนได้ผมต้องบอกงี้ว่ารถเปิดประทุนข้อดีของมันคือราคาแข็งพี่ไม่ค่อยขาดทุน
อ่าฮะ อ่า นี่หูสภาพสวยอยู่เลย
ครับ
อือหือ
1.39 ล้านครับ
1.39 ล้าน เพราะฉะนั้นนี่คือการลงทุนเนาะอย่างที่บอกแหละเหมือนกับคันนี้
ครับ นี่3 ล้านปลาย
Boxster
ใช่ครับ
ข้อดีของการขับซุปเปอร์คาร์คุณรู้ไหมคืออะไรได้จอดง่าย
ใช่พี่ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสังคมไทยก็ยังยึดติดภาพลักษณ์อยู่นะพี่
อ่าใช่
รถพวกนี้มันก็เป็นรถคันหนึ่งที่ บ่งบอกความสำเร็จของคนที่ซื้อ
อ่า
แล้วก็เป็น passion ในการทำงานของคนที่ซื้อด้วย
อ่าฮะ
แล้วรถพวกนี้มันก็สร้างความสะดวกสบายให้กับเราด้วยเช่นจอดรถ
อ่า
มันก็จะมีที่จอดเป็นพรีเมียม เราต้องเข้าใจนะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันแบ่งชนชั้น
อ่า
มันไม่จริงนะพี่ รถพวกนี้ไปจอดในที่ที่คนเยอะๆ เราเป็นเจ้าของอ่ะเราก็กังวลมันจะมีรอยมีอะไรไหมแล้วทางห้างเขารับผิดชอบไม่ไหวอ่ะเขาก็ต้องมีจัดโซนที่ดูแลรถของรถพวกนี้ไงพี่
ถูกต้อง อ่า ถูก อ่าฮะเพราะฉะนั้นมันก็คือความสำเร็จจริงๆแล้วอย่างที่บอกแหละว่ารถเป็นอาจจะบอกว่าบางคนบอกว่าชอบโชว์
ครับ
จริงๆเปล่ามันเติมเต็มในวัยที่เรา
ครับ
ทำงานแล้วเราอยากมีเหมือนเขา
ใช่ครับ
เราอยากได้ขับรถที่มัน high performance
ครับ
หรือว่าอยากได้ความเติมเต็มในสิ่งที่เราทำมางานหนักเพื่อเหนื่อยเพื่อหาอะไรสนุกและก็มาตอบโจทย์ตัวเองนี่คืออีกหนึ่งเรื่อง
ครับ รางวัลชีวิตนะพี่นะ
เหมือนกับผมเนี่ยทำไมผมเที่ยวเล่นทำไมผม ขี่มอไซค์ขับรถยนต์
ขี่เครื่องบิน
มันก็คือการตอบโจทย์ถ้าเราทำงานหนักเราก็ต้องหาอะไรที่มันมีความสุขกับชีวิต
ครับ
ถูกไหมโอ้ยคันนี้ก็น่าขับว่ะ
คันนี้ก็ limited พี่เป็น
ยังไง
Cabriolet Brabus body part B เขาเรียกว่า
บำบัด
E61 จะเป็นโป่ง
อ่าฮะ อือฮึ
อันเนี้ยมีน่าไม่เกิน 3-5 คันในไทยออกห้างแพงกว่าปกติประมาณล้านกว่าบาทเป็น
อือฮึ
Brabus complete แต่ไม่ใช่เป็นเครื่อง Brabus อย่างเดียว
อ๋อเป็นไม่ใช่เครื่องอย่างเดียว
ออกยูมามาคันนี้เป็นแท้ทั้งคัน
อ๋อยูมา
ครับ
เท่าไหร่
รถใหม่ประมาณ6 ล้านกว่ารถมือ2ตอนนี้อยู่ 1,790,000
มือหนึ่งเท่าไหร่นะ
6 ล้านพี่ประมาณ5 ล้านกว่า6 ล้าน
ตอนนี้เหลือ
1.79 ล้าน
1.79 ล้าน แม่เจ้า
ครับ แต่ถ้าคนดูอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรุ่นนี้ขายอยู่ล้าน 4ล้าน 5มันเป็นตัวธรรมดาไงพี่อันนี้มันเป็นแบบ มันเป็น rare item อ่ะพี่
option
rare item
ก็ต้องบอกตามสภาพแหละเนาะ
ครับ
เราก็มายังไงก็อย่างนั้น
ครับ
อันนี้ไม่ต้องถาม
<laughs> อันนี้รถคล้ายๆกับรถเน็ตไอดอลคนหนึ่งพี่ถีบอลน่ะ
ใครวะ
เน็ตไอดอลดังๆหน่อยพี่
เน็ตไอดอลคนไหนวะ ไม่เห็นรู้จักเลย
<laughs> ครับพี่
เพราะฉะนั้นนี่คือ300 garage
ครับ
มี service แล้ว service ยังไง
service ผมมี ศูนย์บริการกลางพี่แล้วก็ผมมีทีมน้องที่เป็น QC คอยดูแลลูกค้า
ก็คือส่วนกลางเลย
คือผมต้องบอกแบบนี้ว่าสมัยก่อนผมทำ service เองแต่
อ่า
มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่า
ฮะ
ทีมของเราช่างของเราเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกนะไม่ใช่เทวดาที่แม่งซ่อมได้ทุกยี่ห้อ
อ๋อนึกออก
เราก็เลยเลือก expert แต่ละที่ เช่นสมมติ MAS ซ่อมอู่นี้นะ
อ่า
BM ก็รับไปนี่นะมินิไปที่นี่นะฟิกาโลไปที่นี่นะตรงรุ่นแล้วเขาให้คำตอบลูกค้าได้ดีกว่า
ตรงรุ่นกว่า เออก็ดีกว่านะ
แต่ถ้าเรารับมา เราไม่รู้จะให้คำตอบเขาได้ดีขนาดไหนเพราะลูกค้าลูกน้องเราอ่ะก็จะชำนาญในสิ่งที่ทำบ่อยๆ
อือฮึ
แต่รถเรามันหลากหลายเราไม่ได้เป็น branding แบรนด์เดียวไงพี่ที่ขายรถแบรนด์เดียวอย่างลูกค้าอย่างเงี้ยมาปุ๊บอ่ะคนนี้ซื้อสปรินเตอร์ผมไป
อือฮึ อ่า
เขาเข้ามาซ่อมกูก็ซ่อมไม่เป็น
อ่า
ซื้อ MAS มาอันนี้กูถนัดกูซ่อมได้ BM มาใหม่ๆกูก็ไม่เก่ง
อ่า อืม
ผมก็มองว่าเราให้ผู้ชำนาญการแต่ละที่ดูแลรถเราดีกว่า
แต่พูดง่ายว่าแชมป์อ่ะเป็นตัวกลางในการหารถแล้วก็ดูแลรถตรวจสอบรถ
ครับ
step แรกแล้วก็จะมีส่วนกลาง
ครับ
step สอง
ครับ
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่วันนี้ที่มาเอาตรงนะก็เลยคิดว่าเออคือในใจผมไม่ได้คิดว่าจะมี step สองไงเพราะคิดในใจว่า
ครับ
step สองคือกูด่า
ครับ
ถ้ากูซื้อแล้วมีปัญหา
พี่แมนจะไม่ได้ด่าผมครับ
ดูแลกู ฮะ
เพราะผมซื้อ warranty กลางดูแลพี่แล้ว
จบเลย
จบเลย
เพราะกูด่ามันไม่ได้แล้วทีเนี้ยเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเป็นคน
พี่ด่าผมได้เรื่องเดียวถ้ารถไม่ตรงปกอย่างที่ผมบอก
เรื่อง อ๋อ
เช่น body ชนรถมีปัญหาทะเบียนเป็นทะเบียนรถแบบสวมอะไรอย่างเงี้ยพี่ด่าผมได้
อ่า ตกน้ำมา
ใช่พี่มาที่ผมได้เลยเพราะว่านั่นคือสิ่งที่ผมชำนาญ
ด่าได้เลย อือฮึ
ในการเลือกคัดสรรรถที่ตามที่เรา warranty
อือฮึ
ถามว่ามีโอกาสพลาดไหมมีนะแต่ผมยังไม่เคยพลาดนะผมต้องบอกพี่ก่อน
อ่า
เพราะว่าเงิน 200,000 ผมหายากต้องดูแลลูกค้าแต่ถามว่ามีโอกาสพลาดไหมมีโอกาสพลาด
เออ ถูกต้อง เคยแบบโดนย้อมแมวตัวเลยไหม
เคยเกือบผมต้องบอกว่าเคยเกือบพี่เคยเกือบแต่โชคดีโชคดีพี่ต้องบอกเลยว่าโชคดีที่ดูออกแล้วก็
แต่ดูออก
เราอยู่ในวงการรถเราสามารถเช็คประวัติได้
อืมเราคุยกันรู้เรื่อง
ใช่เราเช็คประวัติได้
จริงๆแล้วอ่ะมันก็ต่างคนต่างคุยกันแหละเนาะ
ใช่ครับ
หลังบ้านก็มีแอบคุยกับคนนู้นคนนี้เฮ้ย
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้วงการรถมันเป็นอย่างนี้พี่มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่
ตัวใครตัวมัน
ใช่ตอนวันนี้ผมยกหูหาวงการรถด้วยกันทั้งหมดอ่ะเฮ้ยพี่คันนี้มันยังไงวะพี่รู้ประวัติไหม
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยอย่างนี้มันเป็นยังไงซื้อได้ไหมอ่ะคุยกันซื้อเท่าไหร่ยังไงรถคันนี้เป็นไงพี่ไปดูมายังอะไรเงี้ย
อืม อืม
วิธีดูยังไงผมต้องบอกว่า
อ่า
เราเนี่ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะพี่นะ
อืม
ไม่ได้บอกว่าเอ้ยผมเนี่ยประสบการณ์ผมทำรถมาตั้งแต่17ตอนนี้ผม 34ผมจะบอกโอ้ยผมทำรถมา10
อืม
กว่าปีแล้วผมนี่แม่งเก่งที่สุดในประเทศแล้วไม่ได้ผมพูดไม่ได้ผมก็เป็นมนุษย์มีโอกาสพลาดแต่เราโชคดีที่เรามีกัลยาณมิตรที่ดีไอ้งั้นผมมีพี่แมนรู้ไหมรถคนเนี้ยที่พี่แมนรู้จักประวัติเป็นยังไง
อืม อ่า อ่า เออ
เราสามารถเช็คได้
ดีลกัน
ดีลกันได้แล้วก็อย่างเต็นท์รถที่รู้จักกันเราก็มีพันธมิตรที่ดีพี่รถรุ่นนี้ดูยังไง
อืม อืม
เป็นยังไงรายละเอียดเขาไม่รู้เขาก็โทรหาผมผมไม่รู้ผมก็โทรหาเขา
อืม
เนี่ยมันคือความโชคดีของเราที่ทำให้เราอ่ะอดเกิดโอกาสพลาดน้อยกว่าคนอื่น
อื
ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะแต่ผมก็พอดูได้
ม อ่าฮะ
ดูได้แหละทำธุรกิจมานานแล้วเราก็ดูได้แต่ความมั่นใจเราสามารถที่จะเรียกความมั่นใจกับคนหลายๆคนที่เขาชำนาญได้เหมือนที่ผมบอกว่าทำไมผมไม่ซ่อมรถเอง
อืม
ผมให้ที่แต่ละคนชำนาญเขาดูแลดีกว่า
อืม
เหมือนกันพี่
ง่ายกว่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการ service ก็ตัดไป
ใช่ครับ
จบเลยเพราะส่วนใหญ่ service ก็จะมีแค่เรื่องของน้ำมันเครื่อง
ครับ
เปลี่ยนอะไหล่บางส่วน
ครับ
กรองอากาศนู่นนี่นั่น
หรือเคสหนักๆก็ปรึกษาเราได้เพราะเราก็จะโทรให้ข้อมูลเขาอย่างเช่นเวลาออกรถเนี่ยในเก๊ะผมจะมีเบอร์อู่ให้เลย
อืม อืม
เช่นสมมติวันนี้พี่ซื้อฟิกาโร่ซ่อมที่ไหนผมให้เบอร์ไว้เลยพี่
อ่า เหรอเออก็ดีนะอย่างนั้น
พี่จะสบายใจไงว่าแล้วเขาเอาเบอร์นี้ไปคุยกับลูกค้าไปคุยกับอู่ได้เลย ผมแบบนี้ผมขายแต่รถยนต์
อืม
ขายเรื่องรถยนต์แต่ผมไม่ได้มีการขายว่าพี่เอาไปซ่อมที่ระบังไม่มี
อืม
ผมมองว่าถ้าลูกค้าซื้อรถไปแล้วเล่นแล้วมีความสุขมี happy เขาก็จะแนะนำลูกค้ามาให้ผมเอง
อืม
แล้วทีมอู่ถ้าผมให้ลูกค้าเขาไปแล้วลูกค้าไปซ่อมกับเขาแล้วเขาดูแลดีมีเกิดการลูกค้าต่อ อู่เขาก็จะส่งลูกค้ามาให้ผมอีก
ถูกต้องและต้องบอกอยู่อย่างนึงนะฮะ เห็นแชมป์อย่างเงี้ยแม่สายทำบุญน่าดูเลย ที่สำคัญบอกเลยว่ากัลยาณมิตรที่ดีก็คือสุดท้ายสุด หลังต้องบอกหลังจากที่เจอมานานเราไม่ได้อวยกันนะ
ครับ
มีแต่คนที่สนิทสนิทมาตั้งใจมาซื้อเท่านั้นเพราะว่าหนึ่งความสบายใจผมพูดตรงถ้าซื้อแล้วสบายใจผมจะซื้อที่นั่นหนึ่งเพราะว่าอะไรปะอย่างน้อยอย่างที่ผมคิดในใจกูด่ามึงได้
ครับ ครับ ใช่ใช่อันนี้จำเป็นผมสิ่งที่จำเป็นเลยผมบอกว่าพี่ว่าผมไม่ได้เป็นเต็นท์รถที่ดีที่สุดในประเทศไทยผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งเป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบรถและทำรถมีโอกาสผิดพลาด
อ่า อ่า อ่า
วันนี้พี่เดินมาด่าผมได้เลย
อ่า
ผมน้อมรับแล้วก็พยายามจะแก้ไขให้ดีที่สุด
อ่าฮะ
ถามว่าผมมีผิดพลาดไหมมันมีอยู่แล้ววัยรุ่นแล้วก็เป็นคนเพิ่งเริ่มทำมันต้องมีการไอ้นี่อยู่แล้วแล้วก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีโอกาสผิดพลาด
อ่า อ่า ถูก ถูก
แต่พี่สามารถเดินมาหาผมและด่าผมได้เลยผมน้อมรับ
อืม อือฮึแล้วก็จะดูแลแก้ไขให้
ใช่ครับทำไม่ได้ผมบอกเลยทำไม่ได้พี่ผมทำไม่ได้ว่ะ
แล้วต้องทำไง
ก็เดี๋ยวหาวิธีแก้ให้
อืม
อันไหนที่ทำได้ผมก็ทำให้เลย
อือฮึ
นะครับ
เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งวันที่ผมมาดูรถ จะโดนคันไหนดีวะ แต่อย่างว่าลงทุนกับพี่ก็สัก300ก่อนไหม
ตอนนี้ขอยืมพี่ก่อนครับตอนนี้หมุนไม่ทันครับพี่
เพราะฉะนั้นเราพามารู้จักกับน้องแชมป์ก็คือแชมป์300
ครับ
Garage
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัยรุ่นที่สร้างตัวเขาเรียกว่าโบทชีไม่ใช่
เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวเรื่องมันยาวพี่
เป็นอีกหนึ่งคนเดี๋ยววันหน้าเราคงได้เจอกันบ่อยๆเพราะว่าผมอาจจะต้องมีเรื่องของปรึกษาปัญหาเรื่องรถหลาย ๆ เรื่อง คือเราบางทีมีเพื่อนถามผมเยอะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ผมบอกเลยว่าเพราะฉะนั้นผมก็ต้องแบบเพื่อนอยากได้รถ
ครับ
แล้วก็มีหลายคนที่ออกรถจากที่นี่ไปแล้วคือเพื่อนกันทั้งนั้นเลย
ครับ
ได้กลุ่มสังคมอีกกลุ่มหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้อีกหนึ่งที่กับ
ใช่ใช่พี่
300 Garage
ครับพี่
ขอบคุณมากครับแชมป์
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แมนที่แวะมา support ผมนะพี่
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
คันไหนดีวะ
คันไหนก็ได้พี่พี่ซื้อได้หมดอ่ะซื้อทั้งโชว์รูมยังได้เลย
โอ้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 ไปละอยู่นานจุก bye bye